ลงทุนไปเท่าไหร่นะฮะ
เกิน100ค่ะ
เกิน100ล้าน
ถ้า peak ๆช่วงแรกๆที่เปิดมาใหม่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 5-6 แสนต่อวัน
5-6 แสนต่อวัน เดือนละ15ล้านเหรอ เดือนละ15ล้าน2เดือนก็30ล้านเฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยเราอยู่ในเครื่องบินนะ
ใช่ใช่
อันนี้เครื่องบินรุ่นอะไรฮะเนี่ย
747ค่ะ
อ๋อ Boeing 747 ณ วันนี้ที่นี่คือ Specialty Coffee ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมจริงไหมฮะ
จริงค่ะ มาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
เหรอฮะ
จากเชียงใหม่ก็มีค่ะ นั่งรถทัวร์มา แล้วก็มีมาจากทัวร์มาจากสุราษฎร์ล่าสุดมีมาค่ะ
บ้า ตั้งใจเพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะงั้น100ล้านปีเดียวสามารถเอาคืนได้
3-4 ตั้งใจมา ค่ะ
ชวบนี่ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้ครับสองจะพาเพื่อนๆครับมาที่นครปฐมครับเพราะที่นี่ครับคือ City of Cafe ครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือคาเฟ่ที่เราพามาดูในวันนี้ครับเป็นคาเฟ่ที่เขาบอกว่าลงทุนไป100ล้านบาทแล้วขายได้นะครับเดือนละ15ล้านบาทย้ำนะครับ15ล้านเขาทำได้ยังไงนี่คือคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมครับ โอ้ยนี่ไงเพื่อนๆคุณก้อยสวัสดีครับและคาเฟ่ในวันนี้ชื่อว่า
สวัสดีค่ะ Niagara and Garden X Pour Overlap ค่ะ
นี่ทำไมต้องไนแองการ่าครับที่นี่
เรามีน้ำตกค่ะที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐม
โอ้ยนี่มาดูตรงนี้ก่อนน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าดูผ่านกล้องไม่สวยเท่านี้เพื่อนๆแต่มาดูด้วยตาคือสวยมากคอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรครับ
คอนเซปต์ของเราคือมีน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดค่ะ แล้วก็มี garden ค่ะ ที่เขียวที่สุดก็ว่าได้ แล้วก็มีกาแฟ
นี่
specialty ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมค่ะ
โอ้โหมีหลายอย่างแต่ความเจ๋งคือมีเครื่องบินด้วย
ใช่ค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่นะฮะ
เกิน100ค่ะ
เกิน100ล้าน
ไม่ได้หวังว่าจะได้กระแสตอบรับที่ดีอะค่ะ เราแค่ต้องการแค่ให้คนมาเยอะๆ มาเห็นสัมผัสเยอะๆ แค่นั้นพอ
ตอนช่วงพีคๆเนี่ยรายได้ที่เนี่ยต่อเดือนอยู่ที่
ถ้า peak ๆช่วงแรกๆที่เปิดมาใหม่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 5-6 แสนต่อวัน
5-6 แสนต่อวันอันนี้เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า
รวมวันธรรมดาด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้คือเฉลี่ยเลย
ใช่ ประมาณอยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนแรก
1-2 เดือนแรกเดือนละ15ล้านเหรอเดือนละ15ล้าน2เดือนก็30ล้านอันนี้คือ2เดือนแรกงั้น100ล้านปีเดียวสามารถเอาคืนได้
ค่ะ
แล้วเป็นไงมาไงคือเรามีไนแองการ่าด้วยถ้าตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูมีเรือรบด้วยแล้วก็ตรงนี้มีเครื่องบินด้วยเครื่องบินมันมายังไงฮะ
มีเรือรบ คือเครื่องบินค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะมีตลาดนัดเครื่องบินอยู่แล้ว ตลาดนัดเครื่องบินกม. 5 เรามีเครื่องบินทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อยู่ที่ 8 ลำในพื้นที่
เป็น
40 ไร่ 8 ลำที่เราซื้อต่อมาก็เกิน 40
8 ลำ40ล้านดังนั้นคาเฟ่ลงทุน100ล้านเครื่องบินไปแล้ว40ล้าน ใครๆเขาก็อยากจะเปิดคาเฟ่อะไรคือสิ่งที่ทำให้คาเฟ่ได้รับผลตอบรับที่ดีตั้งแต่เดือนแรกฮะ
จริงๆเราวางแผนมาก่อนค่ะเราทำการบ้านเราทำ research ค่ะแล้วเราศึกษาจริงๆเราลงลึกจริงๆศึกษาตั้งแต่ว่าคาเฟ่ที่เคย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
success แล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาทำยังไงบ้าง
อ่า
ดูจากร้านในเครือของเราด้วย
อ่าฮะ
ศึกษาจากทางอินเทอร์เน็ตด้วยดูว่าคนที่นครปฐมอะค่ะต้องการแบบไหน
ฮะ แต่หลายคนก็บอกว่าคาเฟ่ไม่ต้องคิดมากง่ายๆเลยขอแค่มุมถ่ายรูปอย่างเดียวสวยๆก็พอจริงหรือเปล่า
มีส่วนค่ะ
อ่าฮะ
มีส่วนมุมถ่ายรูปก็มีส่วนการบริการก็มีส่วนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องรักในสิ่งที่เราทำด้วย
ครับ อ่าฮะ เฮ้ยมันสวยอ่ะมันสวยมันใหญ่ไม่ธรรมดาแต่การที่คุณก้อยรักในเรื่องคาเฟ่แบบนี้เนี่ยต้องถามก่อนว่าแล้วคุณก้อยทำอะไรมาก่อนนะครับ
ทำงานบริการมาก่อนอยู่สายการบินมาก่อนค่ะ
อ๋ออยู่สายการบินมาก่อนงั้นแปลว่าคุณก้อยเองก็จะชอบเรื่องของ service ชอบเรื่องของการดูแลการบริการอยู่แล้ว
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเราอยู่แล้วค่ะ
ปกติแล้วลูกค้าที่มาที่เนี่ยครับเป็นคนกรุงเทพเป็นคนนครปฐมเป็นคนต่างจังหวัดมาจากไหนกันฮะ
มาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
เหรอฮะ
จากเชียงใหม่ก็มีค่ะนั่งรถทัวร์มาแล้วก็มีมาจากทัวร์มาจากสุราษฎร์ล่าสุดมีมาค่ะ
บ้า ตั้งใจเพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะ
3-4 วัน ตั้งใจมาถ่ายรูปมาทานกาแฟแล้วก็รู้สึกประทับใจเขาบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมาอีกเรามีอาหารค่ะหลากหลายตั้งแต่อิตาเลียนค่ะอาหารไทยค่ะอาหารจีนแล้วก็จะมีกาแฟ
ว้าว ครับ โอเค
specialty ค่ะที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐม
ครับครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ โหเจ๋งอ่ะเฮ้ยเราอยู่ในเครื่องบินนะ
ใช่ใช่เครื่องบินจริงๆเลยค่ะ
อันนี้เครื่องบินรุ่นอะไรฮะเนี่ย
747ค่ะ
อ๋อ Boeing 747เป็นเครื่องลำใหญ่นะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแล้วนี่เลย นี่คือบาร์ของ
คาเฟ่
Specialty ใช่ไหม Specialty Coffee
ใช่ค่ะ Specialty Coffee เดี๋ยวก้อยพาไปดูเมนูก่อน
ของที่นี่ โอเค
จะมีจุดนี้ค่ะเราก็จะมีให้ลูกค้าสามารถเลือกดูเมน
เดี๋ยวนะคือเมื่อกีู้ ดูข้างล่างมันดูแบบ garden มากเลยอะพอขึ้นมามันดูแบบเป็น high-end อะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนเข้ามาสามารถเลือกดูเมล็ดกาแฟที่ชื่นชอบ taste note ว่าเป็นแบบไหนชอบแบบไหนสายพันธุ์ใช่
Origin เอ๊ะเขามาจากไหนกันเขามาจากอันนี้มาจากปานามา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มาจากฟาร์มไหนแล้วก็ process แบบไหน
นะครับผม ฟาร์มโวแกนเจสันแล้วก็มีบอกสกอร์ด้วย
ใช่แล้วก็
นี่คือสกอร์80บวกวันวันหนึ่งขาย specialty อย่างเดียวนะกี่แก้วอะ
ถ้า specialty ก็ส่วนมากก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ารวมกับ non coffee espresso coffee ค่ะเกินพันค่ะ
อ๋อต่อวันนะ
ใช่ยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ชงกันมือหักเลยอะ
แต่ไม่ต้องกลัวค่ะที่นี่บาริสต้าของเราผ่านการอบรมแล้วก็ผ่านการ train มาอยู่แล้ว
ณวันนี้ที่นี่คือ Specialty Coffee ที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมจริงไหมฮะ
จริงค่ะ
และนี่เลยโอ้โหฝีมือคุณก้อยตบมือนะครับนี่คือกาแฟ Specialty ฝีมือคุณก้อยและอย่างที่บอกว่ามี detail ครบทุกอย่างนะครับอ่ะเรามาดูกันเริ่มแต่รายละเอียดของมันครับอันนี้คือกาแฟนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
Taste Note ค่ะ Taste Note ของเมล็ดกาแฟ
Taste Note บอกเลยว่าเป็นของอะไรเป็นกาแฟจากไหนประเภทอะไรส่วนตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นน้ำฟ้าค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าทานก่อนทานเครื่องดื่มค่ะ
อ่ะฮะ
เพราะว่าตามหลักจิตวิทยาแล้วค่ะ เวลาเรามองสีฟ้าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็จินตนาการ แล้วก็จะทำให้เรารับรสชาติของเครื่องดื่มได้ดียิ่งขึ้น
เพื่อนๆอาจจะเห็นนะลงทุน100ล้านเอาแค่บาร์กาแฟนี้แล้วกันคุณก้อยลงทุนไปเท่าไหร่
ถ้ารวมทั้งตกแต่งแล้วก็โต๊ะ แต่ว่าข้างบนมันจะเรียบๆแบบเรียบมากค่ะ
อ่ะฮะ ครับผม
น่าจะอยู่ที่ 10 ได้ 10 ล้าน
10 ล้านตรงโซนนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ถ้าบนเครื่องบินค่ะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงค่ะ ถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด
ครับ
9 โมงครึ่งถึง
อ๋อ
2 ทุ่ม
และนี่เลยเพื่อนๆครับตอนนี้ครับมาพร้อมแล้วเท่านั้นนี่คืออาหารเมนู signature ใช่ไหมครับของร้านนี้นะครับ Niagara Garden นะครับซึ่งบอกเลยว่าย้ำอีกทีนะเพื่อนๆนี่คือคาเฟ่ลงทุน100ล้านนะฮะที่อยู่ที่จังหวัดนครปฐมมาคุณก้อยครับให้ผมกินอะไรก่อน
ค่ะ ลองทานเป็นตัวพิซซ่าค่ะ
signature ของนี่คือพิซซ่านะครับ
ใช่ เม็กซิกันค่ะ half คาโบนาร่า
Mexican half carbonara งั้นผมเอาเป็นเม็กซิกันแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหหอมนะครับขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ พูดไม่ได้เลย <laughs> เป็นปากอันนี้ดีเลยเป็นพิซซ่าที่กินแล้วไม่ต้องรู้สึกผิด <laughs> เพราะว่าคุ้มกับการเสียแคลอรี่ที่กินเข้าไปอันนี้คือ
สปาเกตตี้พริกแห้งเนื้อปูค่ะ
สปาเกตตี้พริกแห้งเนื้อปูสนนราคาจานนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
190 บาทค่ะ
190 บาท อร่อยมาก เนื้อปูแน่น จานต่อไปจานนี้คือ
แซลมอนทาท่าค่ะ
แซลมอนทาท่าครับหูแน่นมากเลยอ่ะ กี่บาทคุณก้อย
180 บาทค่ะ
อร่อยเวอร์นะฮะก่อนจะไปจานต่อไปขออีกคำแล้วกันคุณก้อยเคยกินยัง
เคยแล้วค่ะ
ลองกินได้นะร้านนี้อร่อยนะ
<laughs>
ดีเลยร้านนี้ผมแนะนำเลยราคาก็ไม่แพงด้วย สไตล์อิตาเลียนเรียบร้อยเรามาดูสไตล์อื่นบ้างครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ลองเป็นตัวนี้ยำส้มโอกุ้งฟูค่ะ
โอ้ยเป็นแผลแบบนี้เลยเพื่อนๆขออนุญาตนะครับ ได้ยินเสียงความกรอบไหม อาหารจานสุดท้ายของเราครับอันนี้คือเมนู
แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
แกงส้มชะอมกุ้งแต่ขอโทษนะครับไม่มีคำว่าลูกกุ้งนะครับนี่ครับคุณดูกุ้งคุณดูกุ้ง รสน้ำมะขามเข้มข้นมากแกงส้มของหวาน signature ที่นี่ครับคุณก้อย
อันนี้เลยค่ะเป็นเค้กมะพร้าว
และนี่คือเมนู signature นะครับที่เราพามาเจอวันนี้ฮะวันนี้โอ้โหพา on tour เดินมันใหญ่มากเพื่อนๆเราเลยต้องเดินกันเยอะนิดนึงมันมีหลายโซนหลายส่วนอยากให้มามากๆนะครับดังนั้นย้ำกันอีกทีนะครับนี่คือคาเฟ่ที่ลงทุนไป100ล้านนะครับอยู่ที่นครปฐมตรงไหนครับนครปฐมฮะ
เลยราชภัฏนครปฐมมาประมาณ1กิโลค่ะใช่
1 กิโลข้างหน้าเห็นเครื่องบินใหญ่เบ้อเริ่มดังนั้นวันนี้หลายคนนะครับอยากจะทำธุรกิจคาเฟ่คุณก้อยฝากสักนิดหนึ่งอยากทำธุรกิจคาเฟ่ให้กำลังใจคนอยากทำธุรกิจนี้หน่อยครับ
สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจคาเฟ่อะค่ะเราจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนทำ research ก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้เองก่อนค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็ค่อยมาเปิดพอเปิดแล้วค่ะเราต้องรักในสิ่งที่เราอยากทำ
นะครับ
ถึงจะออกมาดี
นะครับแปลว่าทุกคนสามารถทำได้ไหม
ทำได้ค่ะทุกคนทำได้
ทุกคนสามารถทำได้นะครับดังนั้นครับนี่คือธุรกิจคาเฟ่จริงๆนะครับลงทุน100ล้านจริงๆแล้วก็กลายเป็นสิ่งนี้นะครับที่เราพาทุกคนมาดูงั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณก้อยมากๆนะครับ